สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุภูทุกคนเลยจ้ามื้อนี้ก็มาเก็บเห็ดคือเก่าจ้าทุกคนจ้า มื้อนี้เปลี่ยนสภาพบรรยากาศมาเก็บเห็ดถ่านจ้าพี่น้อง มาเก็บเห็ดถ่านกันนะคะ วันนี้ นี่ค่ะ นี่ เห็ดถ่านเห็ดถ่าน
เกี่ยวได้เขาเก็บบ่เบิดแล้ว
นี่
ใส่กระตาเปล่า
นี่ดิ แตกเต็มนี่ อืม
อืมจะเบิ่งเฮ็ดแทน
อืม
ยาย
ใช่ปาด เต็มมือมาละเพียทุกคน เห็ดถ่านเห็ดถ่านดำปื้อปื้อ เพียกำลังขึ้นงามเพียเต็มอยู่เพีย
ก็บ่เก็บเด้อแต่มันยังเก็บบ่เก็บแต่เฮาเกี่ยวอยู่บ่เก็บบ่
อืม เพียทุกคนแมนหมดนี่ เนี่ย อือฮึ นี่ นำมาเก็บเห็ดถ่านวันนี้ โอ้ย นี่ นี่ แต่พี่น้องนี่อีกสิ นี่ นี่เห็ดโอ้ย ชึบ
เฮ็ดอันนี้ก็กำลังแตกเนาะ
อืม พี่ ตรงนี้ อยู่ในดินผุนพี่น้องเอ้ยตาบดีพอได้กิน นะ อืม
คือว่าบ่มีอิหยัง
บ่เห็นเนาะทีแรก นี่จ้ะ
เขาเลยเบิ่งดีเลยว่าบ่เห็น
นี่ พี่ นี่อีกนี่อีกนี่นี่นี่ นี่ แมน นี่เดี๋ยว เห็ดถ่านกับแกงแสบด้วยพี่น้อง อือฮึ นี่ นี่นี่จ้ะเห็ดที่หนู ไปหาต่อจ้ะ อ่อนๆอยู่กำลังขึ้นไหมเห็ดไหม เพีย
ที่นี่ก็ถึงไงเนี่ยที่มันไม่แห้งไว้เอาไหม
เพีย อืม เพียทุกคน เห็ดนี่ โอ้โอ้เหี่ย นี่โอ้แตกนี่อีก
นั่นก็ห้อยเขาเหยียบ
อืมนี่อีก นี่
ปาดโท
เอียง
ไม่หลายแค่
เอา
เฮ็ดหยังกันนี่
จ้าทุกคนเบิ่ง เห็ดถ่านจ้ะพี่น้อง สตาพอดีก็บ่เห็นแล้วอืมคุณ
หมองตีนก็บ่แม่นเหยียบบ่แห้งแล้ว
จักเอาลูก คือคืองาใหม่ออกไหม
ตีนก็น้อยหน่อยแนมก็บ่สด
<laughs> ฮ่าเห็นน้องสาวเห็นจ้ะ
เหยียบเปดเลดเลย
นั่นจะเอาอัน จะเอาอันสตาไปตั้งละ อืม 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 คุณจ้าทุกคน โอเค คนของคุณนี่กระดอกง่าย ง่าย
มันซุ่มอยู่ได้แต่ว่าหน้ามันก็แห้ง
อืมจัก จักแนวใดบ่เข้าใจคือกัน อืม คนอยากก็อยากพี่อยู่ข้างพี่ข้างในพี่จ้าทุกคน
อิหยัง
บ่คนอยากเฮ็ดทานก็อยากกันดอก
ไปล่ะ
สาวพูดถึงว่า เฮ็ดทานดำติ้วๆพุ่นน่ะเป็นได้ปลาหยาพุ่นน่ะทุกคนเห็นบ่เอ้ย โอ้สองดอก สองเอ็ด
งามเนาะกำลังบาน
อืม งามกำลังกินบ่เฒ่าไปทุกคน
บานอย่างนี้
นี่เห็นเห็ดเห็นในทานละ
มันมีแต่ดอกไทยเลย
นี่ นี่จ้ะ นี่ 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 นี่จ้ะ ขาว
เฮ็ดที่บ้านสิ
มันก็อย่าเกิดนะเห็นเห็ดก้อแดงนึกว่าแต่เห็ดทานแตกแตก บัดเคี้ยเพิ่งเห็ดก้อแดงพี่น้อง เออนี่
ว่าแม่นเฮ็ดอันนั้นอยู่
ฮะ
เฮ็ดอะไร
เห็ดมันเกิดไม่ใช่ นี่ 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 นี่คุณไปเลิกๆคนโอ้ยแตก พี่หนูต้องเอามีด เอามีด มีดก็เอามาแล้วได้ป่ะ นี่ นี่ งามอ่อนๆ ไปหาเบิ่งอีกจางเที่ยวพ่อ น้องสาวพี่หนูจมว่าพี่หนูเหยียบเห็ดแตก พี่หนูบ่เห็นหูจ้ะพี่น้องมันดำ โอ้ยเหยียบโอ้ย จักเขาเหยียบจักตัวเหยียบนี่ แตกมุนหมด มันดำเนาะ เห็ดทาน เห็ดเลยนะมัน สังเกต พี่หนูสังเกตดินเอาจ้ะ ดินพ่นๆ ก็ซองเบิ่งเปิดเบิ่งจ้ะพุ่นน่ะโอ้ดอกอ้วนๆหุ่นขา พี่น้อง โอ้ย เอ้ยพุ่นน่ะ ปาดขา เฮ้ย พุ่นน่ะ โอ้ ทุกคนพี่หนูว่าพอเห็ดไข่นี่ เขาเคลียร์จนป้าเปิงจ้ะพี่น้อง แต่พี่หนูก็ยังได้คู่หนึ่งอยู่ งามๆอ่อนๆจ้ะนี่ เอาทำนี้ก็เอาก่อนไปหามาอีกจ้าน้องสาวพี่หนูพอเห็ดไข่ดอกหนึ่งงามๆจ้ะ ปลาจีนมันเห็ดหยังนั่นทุกคนจ้าพี่หนูพอเห็ดปวกจ้ะ เห็ดปวกดอกเดียวเห็ดปวกโคน แม่มาเห็นขลือโอ้งามให้แม่เบิ่งไกลนะแม่เอ้ย ไปกล้อง คุณทุกคน คน เออหมานมันหมานจ้าจ้าดอกสวยๆ ว้าคุณอีกดอกหนึ่ง เอาเอาคุณ แย่งกันก็ตึงกือ <laughs> โอ้ยว่าคนเชียร์แฟนมินลินแต่พี่น้อง
บ่ต้องได้เคลียร์ยาก
อืมอืม
โอ้ย อีกือกินแล้วแต่ดอกมัน
อืมสามงามจ้ะ สามดอกหลอดเลี้ยสายตาเขาเอ้ยเงือดไหล สิงาม นี่ โอ้ งาม
กินตั้งแต่เปียกเนาะ
อืม เนี่ย หาอีกกระหน่ำให้ค่อยๆอีกงามแล้วทุกคนพี่หนูเห็นเห็ดแค่อีกดอกนึงหน่อยๆนี่ นี่ โอ้ <laughs> เนี่ยค่ะทุกคนสภาพป่า ป่านี่เป็นป่าที่พี่หนูเคยพามาเก็บผักหวานเคยพามาเก็บผักตูหมูเคยพามาเก็บแมงกีนูนนะจ๊ะทุกคน ป่ามีความอุดมสมบูรณ์มากๆเลยจ้ะเป็นป่าสงวนจ้ะ มันก็เลยเฮ็ดให้เห็ดเกิดหลายทุกหลายชนิดเนาะจ้ะเนาะทุกคนจ้ะ แต่ว่าพี่หนูกับน้องอันมาสาย จักแล้ว สงสัย คุณนะ พี่หนูกับน้องมาอั่น มาทีหลังเขาจ้ะเพราะว่าไปเก็บปลาอื่นอยู่ตอนช่วงเช้าเนาะจ้ะเนาะ
นี่ก็สวนเอาเห็ดปวกเลย
อุ้ยบุดู บ่เหลือเนี่ยติ
ปวกเรียน
ฮะ
ที่รอดสายตาเขาไปเลยยาย
จักแล้ว เบิ่งทุกคนมึงให้เขาเรือเอาเห็ดปวก เบิ่งดูแปลนไม่ลายเลยพี่น้อง พูดนะ คือสิแม่นเห็ดปวกแดงอีหลีนล่ะโอ้ยอยากเห็นเด้เห็ดปวกไฟน่ะจ้ะทุกคนจ้ะพี่หนูอยากเห็นจ้ะ อันมาซอยพี่หนูรุ่นให้พี่หนูเห็นในเด้อจ้ะมื้อนี้ทุกคน นะคะไปหาต่อจ้าแล้วจ้ะเหลือเด่นเขาจ้ะแต่พี่หนูกับพ่อดอกงามอยู่เด้ เดี๋ยวพี่หนูพามาเบิ่งของพี่หนูจ้ะพี่เห็ดผู้อยู่อยู่เปียกใหญ่เด้ เออพี่ แม่นอีหลีก็หาหือเอาเห็ดปวกอีหลีจ้ะนั่น เอากินให้แน่ เห็ดปวกไฟอีหลีโอ้ยหนึ่งแน่นอนเลย เขาเอาบ่หมดเขาเอาฝ้าวเนาะเขาบ่เบิ่งดีๆ โอ้ย เออได้เห็ดปวกไฟแล้วเออไป เบิ่งอีกครั้งที่เหลือไม่ ฮ่าดูก่อนเห็ดไข่อีกดอกหนึ่งจ้ะ เห็ดไข่เขียว นี่ งามๆจ้ะ ไปหาอีกจ้า อืมจ้ะทุกคนจ้ะเห็ดไข่เห็ดไข่ เห็ดไข่งามๆ นี่
กี่ดอกนึงยาย
ไหน เอ้ยพุ่นพุ่นพุ่น
สองสาม
ปาดปาดปาด
สี่
อืม
สี่
อู้สองสามสี่ ปาดถูกโอ้งาม อ่ะเก็บเลยค่ะ
สองกับแม่ตรงนี้
อืม พุ่นพุ่น เออหมานเฉพาะเขาเคลียร์ปลาแปดปลาเปิง
มีดก็มีได้แต่ว่าบ่เอา
เออไม่เป็นสัน เป็นแต่เป็นสัน อืม
เห็ด
นั่นของ
เม็ดอีหยังนี่เห็ด
ปุ๊บปะอยู่ โอเคค่ะทุกคนค่ะ ขยับตัวพี่หนูก้มบ่ได้จ้ะปวดเอวจ้ะ เป็นเฮ็ด ก้มบ่ได้ปวดเอวคุณเฮ็ด น้องเก็บ ขาเริ่มบ่ไหวแล้วสามปลาแล้วมื้อนี้
หอมหอม
เฮ้ยสิสิ โอ้ อืม อืมไปหาเบิ่งอีกจ้า สวยๆหลอดสายตาเขาเขาพ่อแกงแล้ว แกงบ่เบิดเลยจ้ะพี่น้อง สะโพกเขาเจ้าเคลียร์เอาคักเอาแน่ ปลามุนอุยปุย ทุกคน ก่อนสิกลับบ้านตบท้ายด้วยเห็ดปวกตาบจ้ะพี่น้องจ้า พอได้แกงแล้วจ้ะสองพี่น้อง อู้ เขาอ้างกล้องเลยโอ้ ว้า ปาดเถอะงาม ไปไปบ้านกันเดี๋ยวไปสรุปผลงานอยู่บ้านจ้า
จ้าทุกคนจ้านี่จ้าเห็ดที่พี่หนูเก็บมากับน้องสาวเนาะจ้ะเนาะ แต่ยังบ่หมดเด้จ้ะทุกคนจ้าพี่ พี่ ดำปีปีนี่จ้ะเห็ดถ่านจ้ะ พี่หนูอั่นสรุปผลงานให้เบิ่งเพราะว่าเดี๋ยวพี่หนูจะเอาเห็ดหมู่นี้ไปให้แม่แกงจ้ะทุกคน จ้ะ จะเอาไปให้แม่แกง ไอ้ พี่หนูก็เลยอั่นสรุปให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะทุกคนจ้านี่จ้ะ เดี๋ยวพี่หนูเอาไปให้แม่แกงก่อน เดี๋ยวก็สิเฮ็ดอันหมู่ที่เหลือให้มันแล้วเนาะจ้ะเนาะขอบคุณที่รับชมเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า พ้อกันในคลิปวิดีโอถัดไปจ้าบ๊ายบายจ้า